มาค่ะ เล่นตัวเก่งให้กากตอน Nemesis <laughs> พังแน่ฉันบอกเลย ว่าพังแน่ เล่นไงก็ไม่รู้ อืมตี ตี ตี ตีนี่ใส่ชุดนินจาสาวนะคะ ไปรอดแย่ง buff แดงฉันได้อีนี่อีอะเนี่ย เดี๋ยวฉันเอา buff ม่วงมาทำไมเนี่ย โอ้ฉันจะฆ่าใครได้มาคันนี้ตาเนี้ยทีมฉัน mage สาม mage สี่เลยค่ะรวมอีน้ำแข็งด้วย damage เวทสี่ ลองให้ ว้ายกดท่านี้ทำไมอ๋อท่านี้ buff เหรอโอเค โอ้ย ตีที โอ้เจ็บปิมเจ็บปิมวิ่งหลบฟึบหลบระเบิดฟึบฟับ เดี๋ยวมากลับบ้านกัน หลบระเบิดแบบฟึบฟับ
My enemies will tremble in fear.
ออกของไม่เป็น
About time I was waiting for my first new toy.
นั่นมีคน ตาย มีคนตายกันไป แล้วค่ะคุณค่ะ จะเล่นไงเนี่ย โอ้ย เอ้า อะไรเคที่พอลี่โทรมาทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย อุ้ยเกือบตาย อุ้ย เฮ้ยรอด เมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยกับโปรแกรมอัด อัดอัดเกมนะคะโอเคอีหอย เกือบตาย <laughs> กลัวมาก โอ้ย โอ้ย โอ้ย
I didn't see where that one died.
อีบ้าโอ้ย
How annoying.
โอ้ย
I need a moment to rest.
โอ้ย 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 โอ้ยตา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 ยเกือบตาย กล้วยมาก ป้งเบามากนี่วาค่ะเบามากค่ะอีเจนุช มาตีเฉยๆแล้วก็ออกทำไมจะทำไม กล้วยมาก โอ้ตาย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  โอ้ยเล่นไงเนี่ย อะไรมันตีฉันแจ๊ะเมื่อกี้ อีเจนุช อุ้ยอีประตูเข่งนึ่งอย่ามาขวางดิ โอ้ย ตีมึงนี่แหละ ออกได้อุ๊ยไม่ตายเขาออกได้คือสารเนเกือบเกือบแต่ก็เกือบตายนะ คะ
My enemies will tremble in fear.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีสมัยสี่
You need that ally back right away. I'd prefer to wait a bit.
โอ้ยดอกหันหน้าดีๆดิ
Wonderful. Two more for me.
โอ้ย มันมาบังเพื่อนมันน่ะ โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่มันตายไปแล้ว
Blade becomes sharper.
อารมณ์เสีย ไปก่อคนหอยตีแรงเกิน คีบตีแรงมาก หนีค่ะอยู่ทำไมคะ เดี๋ยวก่อนโอ้ยเติมเลือดก่อน โอ้ย
My enemies will tremble in fear.
โอ้ ย อีนั่นตายเนี่ย นั่นกูว่าแล้ว
An ally has been slain.
โอ้ย
Either get back up on your own or allow me to do it for you.
โอ้ ย พังค่ะพังพังพินาศพัง พัง ออกกันเวทสักชิ้นละ บางมาก อะไรวะ อ๋อตายอีกแล้ว
Oh, the beautiful thing about the dead is that they are all on one side.
อ๋อ
An enemy has been slain.
โอ้ยเล่นยากมากเลยอ่ะ อีห่านี่สโลจังวะ
I didn't see where that one died.
เออ
How annoying.
ถอยก่อน ตีมึงตีมึงตีมึง
Huh.
ใต้เออนี่เนี่ยได้ คิวแล้วค่ะ
My, it seems you've started a nice little killing spree.
เอาดาบเฉาะ หน้ามาเลย
My blade becomes sharper.
An enemy has been slain.
เอออ่ะ โอ้ยเล่นยากมาก ได้มาทั้งหนึ่งคิวเนี่ย อู้ฉันเฉาะแรงอยู่นะ เฉาะทีสามร้อยเนี่ย แป๊บหนึ่งออกกันซีซีกันอีหอย ซีซีลำไยมาก
Don't worry, you'll see them again soon.
อ่ะเพื่อนตาย
<laughs>
ขอของกันนะคะ อย่าให้เจนุชนะ
Do you need that ally back right away? Huh. My, it seems you've started a nice little killing spree.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยถอยก่อนถอยก่อนกล้วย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 เออสุดรถ
Huh. My, it seems you've started a nice little killing spree.
อืมใส่เกาะให้ตัวเองอืมเอออ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหลุงตุงนางตุมตามตุมตาม โอ๊ยไม่ได้ขยับเล ย
Would you like the quick and painful result? I didn't see where that one died.
โอ๊ ย
How annoying. Double kill. Huh. My,
โอ๊
it seems you've started a nice little killing spree.
ยทรมาน ทรกรรม แม่งตัวใหญ่เข้าไปแล้ว
An ally has been slain.
เราจะตีอย่างเงี้ยแหละ
Yes, yes, keep going.
โอ๊ย แต้มอย่างตามเลยตอนแรกจะเท่ากันอยู่แล้ว ตัวใหญ่เข้าไป ไงเนี่ยมันเลย ตีตี
What do you think?
ตีตายซะตายซะ
Will they be of any use to me?
โอ้
I think so.
โอ้
You're simply better than your opponents.
โอ้ ย
I know the feeling.
โอ้ ย
My enemies will tremble in fear.
โอ้ย ทรมาน
An enemy has been slain.
อืม อืมตายแล้ว
You have been slain.
โอ้ย
<laughs> Perfect. Zombies go best in pairs.
อืมวิ่งหลบ จะตีมึงจะตีมึงจะตีมึงอีกรีด
Wonderful. Two more for me.
อีปะทูแข่งนั่ง
You're simply better than your opponents.
มันทำ อะไรเพื่อนฉัน
I know the feeling.
ตาย เอ
Well done, servant.
อว้ายคีบคีบคีบ คีบคีบ
I mean, friend.
อืมอ๋อนินจานินจาสาวนินจาสาว
My blade becomes
โอ้ สี่คิวแล้วอีนี่วาตายเยอะจังวะมันตายเท่ากับฉันนี่หว่า
The beautiful thing about the dead is that they are all on one side.
นี่มันจะเล็งแสงใส่ฉัน แน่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 ปล่อยแสงใส่ฉันเหรอแม่มองอยู่นะคะ
Mine.
Enemies tremble in fear.
สุริเน ดีเจนุชไม่ตกค่ะแน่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 ไม่แน่มาตากูแล้ววิ่งหนีค่ะบ้า เอ
If I just follow you around, I'll have an endless army.
ออีเด็กรถ ยิ้มสารเน่ค่ะแหม
You're unstoppable.
มั่นเก่งมั่นเก่งโอ๊ยไม่ได้ขยับ เล
Maybe I should have picked the
ยอะ
I didn't see where that one died. How annoying.
อ๋อชิ้นนี้ออกมาทำไมเนี่ยมันให้ออกก็ออกไปแล้วกันหัวไม่ได้ขยับเลยอะ
An enemy has been slain.
ฟันจากข้างหลังตามไม่ทันดิตามไม่ทันดิ
Don't worry, you'll see them again soon. <laughs>
ไหวไหวไหวเข้าบ้านได้ค่ะไหวอีนี่
Double kill.
โอ๊ย
You remind me of a younger me. A le-
กูตีกูจะตีมึง
wonderful. Two more for me. Triple kill.
อีดอกนี่หายไปไหนแล้ว
Quadra kill.
ของมันตายไปแล้วโอเค
Well, that kinda sucks.
มีเกาะค่ะสารนี
Be right back.
โอ้โอ้โอ้ถอยคนค่ะ
My blade becomes sharper.
ถอยไหม โอ้
Would you be a dear and keep making corpses for me?
ย มีกี่ดอกนี่ ตายซะอีเวนนี่เมสารเนลิอาด
Huh. Perfect. Zombies go best in pairs.
อุ้ยโอ้ ยนี่ว่ารถ
I didn't see where that one died. How annoying.
โอ้ย โอ้ยฉันเหนื่อยมากนะ มาฉันหกคิวแล้วอุ้ยศิลาสิบสองแล้วเหรออิศิลายังไม่ตายด้วยอีนี่มันเลิศว่ะ อุ้ยทางซ้ายอะไรอะ
An ally has been slain. Huh. My, it seems you've started a nice little killing spree.
ปลื้มคานเหลือเกิน
Do you need that ally back right away? I prefer to leave it.
อ๋อ อุ้ยกลัวมาก
My enemies will tremble in fear.
ฉันจะไปฆ่ามั
An enemy has been slain.
น เน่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  จิราจัดการมัน ไม่โดน ถ้าเราไม่เสียคีบเข้านะคะแนนเรานำนะเนี่ย โอ้ยศิลา
Which demon did you make your deal with?
ลด ศิลา ลด
This power is incredible.
โอ้โหแรงมาก อีนั่นแรงมาก
Wonderful. Two more for me.
กลับก่อน วาบ วาบแล้วมีผี ผีขี่หัว ผีขี่หัวนะคะห้ามผวน
If I just follow you around, I'll have an endless army.
ผีขี่หัวแก
You're unstoppable. I didn't see where that one died.
โอ้ย
How annoying.
โอ้ย คือถ้าหนีที่ถ้าพุ่งนี่ต้องเอาไว้ใช้นะหนีอะเอาไว้เข้าไม่ได้เลยอะ ไม่งั้นจะไม่มีท่าหนี
You have slain an enemy.
ตายซะอีเวน โอ้ย รำคาญอีกตกตึก โอ้ยจะแปดคิวแล้วเหรอ ได้มาแบบงงๆได้มาแบบงงๆ
Retreat!
ศิลาเลือดน้อยยังไม่ถอย นุดมั่นนุดมั่นเออ
An enemy has been slain.
เดินเข้ามาทำไมงงมาก อีนุดเดินเข้ามาทำไมแบบนี้ อูตายแล้วสกอร์หวาดเสียวมากเลยอ่ะแน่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 ไททันตกตึกเลยแค่ อ่ะแน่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  อย่าหลอนแรงไม่เอาเล่นด้วย เดี๋ยวรอจังหวะอีลุงตุงนางก่อน อีนั่นน่าตายมากเลย อ๋อสกอร์ อู้อู้นั่นน่าตายมากเลย ชอบอ่ะแม่งไม่ถึง อ๋อแม่งไม่ตายไปแล้วอะเฉาะไม่ถึงอะอีกีด้า หูเซ็ง อุสกอร์เท่ากันเลยอะไม่เหมือนฉันจะต้องไม่ตาย ชอบ แหมหลบได้ค่ะ แน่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 อีเจนุส อีเจนุส นี่อ่ะนี่อ่ะปีนก่อนปีน ปีนก่อน ไม่มีใครสนใจใช่เลยเหรอ อ่ะน่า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  เปิดตีดิเปิดตีดิเจนุสเปิดตีเร็ว ไปกดเลือกก่อนอาจจะจะอย่างนี้จนจบเกมเลยไหมคะ อันติงอยู่ว่าเหรอบงโหมันไม่ตายอะ ต้องเข้าแล้วนะ อีหมีเมื่อไหร่จะเปิด อ่าอ่าโอ้ยได้เกือบตาย หมีวางเมื่อกี้ไม่น่าใช้อันติเลย หมีตกตึก จะเข้าไม่เข้าไม่ใช่เข้าแล้วนะ จะยิงเย้นจบเกมเลยใช่ไหม โอ้ยก่อนตีเลยเหรอพี่ค่ะ โอ้ย ปลาทูแข่งนึง มาชนฉันกระเด็นลอย อ๋อยังไงเนี่ย เออโอ้โห ชนะได้สกอร์หนึ่งศูนย์ โอ้ my god โอ้ยตอน late game นี่ไม่มีใครกล้าสู้กันเลยนะ <laughs> กล้วยมาก ไหนดู damage สี อุ้ยสามหมื่นหนึ่งเลยเหรอ เจ๊ฉันสามหมื่นหนึ่งเลยเหรอ อุ้ยสกอร์ฉันแปด kill นะคะงงมาก สามหมื่นหนึ่งเลยเหรอ